ชาวเชียงใหม่ชาวลำพูนถูกกวาดต้อนไปเป็นประชากรหงสาวดีไปดักพระเจ้าตากแถวเถินแล้วก็ส่งโอรสให้มารั้งเมืองลำพูนเรามีศิลปินแห่งชาติซึ่งเป็นเชื้อสายเจ้ายอง ในยุคอาณาจักรล้านนาสถานภาพของหริภุญชัยเราเนี่ยเปรียบเสมือนเป็น Sacred City หรือเวียงพระธาตุคู่กับศูนย์ปกครองที่อยู่ใจกลางนครเชียงใหม่เทียบแล้วก็จะเหมือนกับเมืองเมกะ เมืองนครรัฐวาติกันของแคทอลิกนะคะ กษัตริย์ทุกพระองค์จะต้องมาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นประวัติศาสตร์ยุคที่สามของลำพูนที่เรียกว่ายุคล้านนาเนี่ย เราไม่ได้มีสถานะ เป็นราชธานีแต่เรามีสถานะบางครั้งก็เป็นเมืองลูกหลวง ที่กษัตริย์ทรงประทับเชียงใหม่บ้างเชียงรายบ้างแล้วก็ส่งโอรส ส่วนใหญ่จะเป็นโอรสองค์โต ให้มารั้งเมืองลำพูนแต่เราก็มีพระพุทธรูปต้นแบบพระสิงห์หนึ่งสิงห์สองสิงห์สามพระพุทธรูปต่างๆที่ขึ้นชื่อไม่ว่าจะเป็นพระหินทรายพระแก้วก็จะเกิดขึ้นในเมืองลำพูนทั้งสิ้นทำให้ประวัติศาสตร์ลำพูนในยุคราชอาณาจักรล้านนาเนี่ยจะมักโฟกัสไปที่เชียงใหม่และเชียงแสน จนกระทั่งปลายอาณาจักรล้านนาได้มีบุเรงนองกษัตริย์พม่ายกทัพมาตีเชียงใหม่ล่มสลาย มีการอัญเชิญกษัตริย์องค์สุดท้ายของ ราชวงศ์ล้านนานั่นก็คือพระแม่กุ ไปเป็นองค์ประกันองค์เฉลยเหตุการณ์นี้จะร่วมสมัยกับสมเด็จพระนเรศวรและพระพี่นางสุพรรณกัลยาทำให้ลำพูนก็เป็นส่วนหนึ่งของพม่าด้วยซึ่งช่วงนั้นศูนย์กลางอำนาจจะอยู่หงสาวดี ชาวเชียงใหม่ชาวลำพูนถูกกวาดต้อนไปเป็นประชากรหงสาวดีเมืองลำพูนร้างอยู่ประมาณสองร้อยสิบเจ็ดปีจนกระทั่งเข้าสู่ประวัติศาสตร์ลำพูนยุคสุดท้ายคือยุคที่สี่ สมัยสุดท้ายของอาณาจักรลำพูนเราไม่สามารถเรียกอาณาจักรนี้ต่อไปเพราะว่าเมื่อถูกเปลี่ยนสถานะจากการเป็นเมืองขึ้นของพม่าสองร้อยสิบเจ็ดปีพระยากาวิละเป็นชาวลำปางเป็นหลานของหนานทิพช้างหนานทิพช้างมีโอรสชื่อเจ้าฟ้าชายแก้วเจ้าฟ้าชายแก้วมีโอรสเจ็ดองค์พระยากาวิละเป็นพี่ชายองค์โตท่านปกครองนครลำปางท่านได้หารือกับพระยาจ่าบ้านซึ่งตอนนั้นปกครองเชียงใหม่ภายใต้พม่า ว่าเราจะต้องหันมาสวามิภักดิ์พระเจ้าตากสินมหาราชขณะนั้นพระเจ้าตากสินมหาราชกำลังตั้งกองกำลังหลังจากที่ไปปราบพี่ชายอุตรดิตถ์เข้ามาแถวสวรรคโลกไปสวามิภักดิ์ไปดักพระเจ้าตากแถวเถินให้มาปลดแอกพม่าพระเจ้าตากจะต้องใช้กองกำลังถึงสองครั้งนั่นก็คือตั้งแต่ปีสองสามหนึ่งสี่ไม่สำเร็จแล้วก็ต้องสองสามหนึ่งเจ็ดอีกครั้งหนึ่งพอหลังจากนั้นสมัยรัชกาลที่หนึ่งทำให้สถานภาพของล้านนาเราเนี่ยจะต้องตกอยู่ในสถานะของประเทศราชแล้วก็แบ่งเป็นนครรัฐนครรัฐเชียงใหม่ นครรัฐลำพูน นครรัฐลำปาง นครรัฐแพร่และน่าน ตอนนั้นเชียงแสนยังเป็นของพม่า พะเยายังเป็นส่วนหนึ่งของเชียงรายเชียงแสน แต่ละนครรัฐทั้งห้าเนี่ยเรียกโดยรวมในสมัยรัชกาลที่ห้าว่ามณฑลพายัพ มีการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปการปกครองครั้งใหญ่อีก ลดสถานะจากประเทศราชมาเป็นมณฑล เจ้าผู้ครองนครลำพูนในช่วงฟื้นฟูที่เราเรียกยุคเก็บผักใส่ซ้า เก็บข้าใส่เมือง ซ้าแปลว่าตะกร้า หมายถึงเป็นการรวมพลทั้งไทยขึนไทยลื้อไทยยอง ม่าน เงี้ยวต่างๆเนี่ยนะคะ เนื่องจากยุค สองร้อยสิบเจ็ด ปี ลำพูนเชียงใหม่ลำปางเป็นเมืองร้างค่ะ ประชากรหนีขึ้นดอยแตกสานสั้นเซน ด้วยเหตุนี้ประชากรกลุ่มหลักในลำพูนจึงถูกเจ้าหลวงคำฟั่นและเจ้าหลวงบุญมาเมือง เกณฑ์มาจากเมืองมะเฮียงคะ มะเฮียงคะหรือเมืองยอง ยองตัวนี้ไม่ใช่กลุ่มชาติพันธุ์ กลุ่มชาติพันธุ์คือไทยลื้อ แต่ยองเนี่ยมาจากย่ายอง หญ้าที่ว่าพรืดแล้วอยู่ๆก็ไฟลุกไหม้เขานะคะเขาเรียกหญ้ายอง คนยองถูกอพยพมาสวามิภักดิ์ต่อพระยากาวิละเป็นหมื่นชีวิต เริ่มต้นอยู่ที่ฝั่งตำบลเวียงยองฟากตะวันออกของแม่น้ำกวง แล้วก็ค่อยๆกระจายไปแม่น้ำสารแม่น้ำทา ลงไปป่าซางเวียงหนองล่องบ้านโฮ่งแล้วก็ลี้นิดหนึ่งมาผสมผสานกับประชากรกลุ่มเดิม ซึ่งมีทั้งกะเหรี่ยงยางแดงมาจากรัฐคารินีซึ่งเป็นเชื้อสายของครูบาเจ้าศรีวิชัยชาวเมงหรือชาวมอญโบราณแถวป่าซางก็ยังอยู่ ชาวล้วเวียงหนองล่องก็ยังอยู่ ล้วแม่ทากะเหรี่ยงโบราณแม่ทาทุ่งหัวช้างก็ยังมีผสมผสานกัน ปัจจุบันลำพูนก็เลยมีภาพลักษณ์เป็นเมืองของคนยองที่มีอัตลักษณ์ด้วยการทอผ้ามีความสันทัดในฝ่ายหญิงทอผ้าสิ้นผ้าไหมยกดอกผ้าฝ้ายยกดอกผ้าสิ้นตีนเขียวรวมทั้งเชิงจกต่างๆฝ่ายชายไม้แกะสลักเครื่องเงินบุทองเรามีศิลปินแห่งชาติ อาจารย์อินสนวงสามซึ่งเป็นเชื้อสายเจ้ายองเจ้าน้อยวงสาม ท่านนี้ได้รับเชื้อสายสายเลือดของสลาช่างศิลปินยองไปจนถึงยองสันกำแพงสลาเพชรวิริยะเราจะมีฝีมือแกะไม้ฉกาจฉกรรจ์แล้วก็ลำพูนเรามีจุดเด่นที่สุดเลยที่ทุกคนลืมไม่ได้นั่นก็คือครูบาเจ้าศรีวิชัย ซึ่งเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขทั้งสายแม่เป็นชาวยองสายพ่อเป็นกะเหรี่ยงแดงครูบาเจ้าศรีวิชัยเพิ่งครบรอบหนึ่งร้อยสี่สิบปีไปไม่นานในระหว่างนี้ ชาวลำพูนและชาวล้านนาแปดจังหวัดมีความพร้อมใจกันที่จะนำเสนอท่านเป็นบุคคลสำคัญต่อยูเนสโก ในวาระที่ท่านจะครบรอบหนึ่งร้อยห้าสิบปีชาตกาลในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดดิฉันก็ขอสรุปให้เห็นถึงประวัติความเป็นมาของนครลำพูนสี่สมัยค่ะขอบพระคุณค่ะ